โอ้
นี่
นี่จ้ะจุ๊บจุ๊บ แบบ เอามากินเล่นเนาะจ้ะกินกับผัก
ขัดเลยแล้วกัน
สวัสดีจ้ามาพ้อกับช่อง MeYada_pagin เนาะจ้ะมื้อนี้มากับคนรู้ใจอีกแล้วเมนูแบบว่า กินคู่กันน่ะ มีแฟนคลับบอกว่าอยากเห็นคลิปกินคู่กันมื้อนี้เป็นเมนูไก่ต้มน้ำปลาจ้านี่ไก่ต้มน้ำปลาเป็นน่องๆจริงๆเลยจ้า6น่อง
ไก่ต้มน้ำปลา น่องเลยนะครับวันนี้
เดี๋ยวสิพาเราใส่มือกินเลยนะจ้าลุย <laughs> ลุยเลยจ้า แล้วก็เป็นน้ำจิ้ม แบบกินกับไก่นะโชว์หน่อยน้ำจิ้มโอเค
ผักแล้วก็มีอะไรบ้างนะ
สลัดค่ะ
มีสลัดนะครับแล้วก็มีแตงกวา
แตงกวาโอ้
นี่
นี่จ้ะจุ๊บจุ๊บ แบบ เอามากินเล่นเนาะจ้ะกินกับผัก
ขัดเลยแล้วกัน
อร่อยเนาะ อร่อย เนื้อนุ่มละลายในปากเลยจ้ะแบบว่า มันต้มเนื้อได้แบบ เขาเรียกว่าอะไรพี่ ต้มเนื้อได้เปื่อยได้ยุ่ยเนาะนุ่ม
เปื่อยนุ่ม
แตงกวาแบบ วันนี้มาเป็นครูนะจ๊ะ เนื้อจ้ะ ยกขึ้นแบบว่าเนื้อแบบ ยุ่ยออกเลยอะ เนื้อหนัง โว้ย <laughs> หลุด
เตรียมช้อนมาด้วยครับซดน้ำ
ซดน้ำเนาะมีน้ำด้วยเนาะ
ไก่ต้มน้ำปลาแต่น้ำเขาแบบ อ่อนๆแบบเขาเรียกอะไรนะกลมกล่อม ไม่ได้เค็ม
อืม ครับ
จะออกแบบเหมือนแนวไก่ต้มน้ำปลาไก่ต้มสมุนไพรอะไรประมาณนั้นเนาะ ระวังเนี่ย ลื่น ลื่นจังเลย นี่ครับ น้ำจิ้มเลย
กินเล่นเป็นกับแกล้มเนาะจ้ะบ่ได้กินกับข้าว ฉีกกินเล่น ห่อกินกับผักก็ได้นะพี่
จิ้มหวานอร่อยนะ
อร่อยค่ะ
แตงกวาหน่อย
โอ้
หนัง
ดูสิโอ้เนื้อหนัง ฉ่ำๆ กินผักแก้เลี่ยน
เลอะ
มันกว่า
ตอนนี้ช่องของเราก็ มีผู้ติดตามเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆก็อยากจะขอบคุณเพื่อนๆ FC ทุกท่านนะครับที่มาติดตามมารับชม ช่องของเรานะครับเราก็พยายามที่จะนำเสนอสิ่งที่ดีๆ ที่มีประโยชน์กับพี่น้องนะ แบบอาหารอร่อยๆอะไรแบบนี้นะครับขอบคุณมากนะครับ เข้ามารับชมนะครับ
ขอบคุณหลายๆด้วยจ้า
โอ้ย ชิ้นใหญ่มาก นี่เด้ <coughs> ขอลอกหนังก่อน
หนังอร่อยนะเนื้อหนัง
น้ำจิ้มลงน้ำจิ้มนะครับเนี่ยขออนุญาตตัก
กระดูกนี่ของอร่อยเลยเนาะ ของแซ่บเลยเนาะจ้ะกระดูก
แต่น้ำจิ้มเขาเหมือนน้ำจิ้มเขาสีเหมือนน้ำจิ้มอะไรนะ
เดี๋ยวขอซดน้ำซุปหน่อยค่ะ
เหมือนทะเลเลย
น้ำจิ้มคล้ายๆน้ำจิ้มซีฟู้ดเนาะ
ใช่มันคือฟู้ด
น้ำซุปอร่อยอ่ะ ซดน้ำซุปกันจ้ะ
นี่ครับเพื่อนๆโหดึงออกมาแบบ นุ่มเขาแบบนุ่มแบบว่า ดึงออกมาแบบง่ายๆเลย นุ่มนิ่มแบบ
ถ้าบ้านเฮาก็เอิ้นว่าต้มแบบเปื่อยอ่ะจ้ะแบบให้เนื้อนุ่มเนาะจ้ะ
น้ำนะ
ซดน้ำน่าอร่อย
มีความนุ่ม
ซดน้ำไปเลย ชื่นใจ
จริงๆน้ำเป็นหม้อเลยนะครับแต่ว่า ถาดมันเล็กเราก็เลยเทใส่จำกัด
เทใส่ให้มันคลุกคลิก ผักแล้ว
กินน้ำแล้วนะ
เดี๋ยวเอาไอ้นี่ห่อ
เขาเอาน้ำจิ้มเทใส่ได้ไหม ใส่ได้ไหม
น้ำ น้ำ
น้ำจิ้มข้าวหวานอ่ะอร่อยอ่ะ
อร่อยเนาะ
เพื่อนๆที่ดูนะไก่แบบว่าเนื้อนิ่มๆนะ เนื้อนิ่มๆแล้วก็น้ำจิ้มหวานแบบหวานแบบกลางดีหวานอ่อนๆเนี่ยมันแบบ เข้าปากแล้วแบบมันละมุนมาก
เข้าปากแล้วละมุนมาก
อ้าวเลยคนละน่อง
ขออภัยค่ะ
น่าเลยครับพี่น้องู
ช
น้ำจิ้มเลย
ส่วนนี้แหละอร่อยชอบเป็นกระดูกอ่อน
น้ำจิ้ม เยิ้มๆครับ
น้ำจิ้มเยิ้มๆเนาะ
นี่ไก่ใครเอ่ยตักนะ
คือเนื้อมันยุ่ยอ่ะบางทีมันแบบหล่นแบบเนาะ ไม่รู้ว่าของชิ้นไหนเลย เราชอบแผกกระดูก เนื้อหลุดมาทางนี้เลยอ่ะ
รวบหนัง
มักแทะกระดูกจ้ะ ห่อแบบแปะสะจ้ะ เริ่มอยู่โตแล้วจ้าเดี๋ยวสิค่อยๆกินถาเพิ่น กลัวกระเด็นใส่ตา สดน้ำเล่น กินน้ำ เริ่มสโลว์แล้วจ้าเดี๋ยวทาเพิ่น อร่อย อุ้ยเหลืออีกนิดนึงนะเก็บตกเก็บตก ช่วยหน่อยก้อนนี้เนาะ หมดแล้วเย่ ของอร่อย เอาน้ำไหมคะ ยังซดน้ำเนาะ ซดน้ำซุปมัน กลมกล่อม อุ้ยลืมบอกว่าที่กินไปนี่มี6 น่องนะจ๊ะ ซอยกันกิน <laughs> กินน้ำกัน เนาะ
เก็บตก
เก็บตกอร่อย เห็นไหม เกลี้ยงเลยอ่ะ
อิ่มไหม
อิ่มค่ะพอดีอิ่มเลยอ่ะ
อิ่มพอดีเลยจุก <laughs> ยังไม่จุก
แต่พี่จุก ยังไม่จุก
<coughs> ไม่อีก
ได้อีกเนาะ เดี๋ยวถ้าคลิปนาๆเดี๋ยวสิเชิญเพิ่นมากินอีกนะจ๊ะแบบว่า เปลี่ยนบรรยากาศกินคนเดียวแล้วก็กินกับแฟนเนาะจ๊ะ ปิดเนาะโอเค ไก่ต้มน้ำปลาโอ้โหแซ่บจ้ามื้อนี้พากินไก่ต้มน้ำปลาเนาะไผมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้ในเด้อจ้าเอาไว้พรคลิปหน้าว่าสิพาไปยังอีกเขาพระเจ้าอวยพรค่ะบ๊ายบาย